วันนี้อยู่บ้านกับพ่อครับ อยู่บ้านกับพ่อวันนี้พ่อหยุด <laughs> รอส่งแม่ทำงานครับ นู่น ที่ประจำครับรอส่งแม่ หาแม่ก่อนไปแม่จะมาไปทำงานแล้วไป นู่นแม่มาแล้วนู่นนู่นนู่น ใส่หางดิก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  ให้แม่อุ้มก่อนมา
ไปแล้วนะ
ให้แม่อุ้มไป
ให้แม่อุ้มหน่อย
ให้แม่อุ้มเร็ว
แม่อยู่กับพ่อ รู้ว่าพ่ออยู่ก็ไม่สนใจแม่แล้ว
<laughs>
อึ๊บโอ้ย
มองสุดลูกหูลูกตา แม่ไปทำงานแล้วเข้าบ้านครับ อยู่บ้านกับพ่อวันเนี้ย ฮะ เล่นกันทั้งวันเลยเล่นกันทั้งวันเลย <laughs>